ก้าวไปด้วยกันค่ะอย่างที่บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาพยาบาลเกี่ยวกับคุณหมอนะคะ และแน่นอนค่ะว่าก็ต้องเกี่ยวกับคนพิการด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากแพทย์หญิงเลิศลักษณ์ลีลาเรืองแสงผู้อำนวยการสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครนะคะ มาพูดคุยกันถึงเรื่องของ One Stop Service นะคะในเรื่องของการแพทย์และศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จด้วยนะคะ จะเป็นอย่างไรต้อนรับคุณหมอกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เบื้องต้นเนี่ยสำนักการแพทย์ของกรุงเทพมหานครเนี่ยเราก็คือมีให้บริการครอบคลุมทุกเขต 50 กว่าเขตของกรุงเทพมหานครอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่ก็มีส่วนที่เราให้บริการหรือว่าดูแลคนพิการ ควบคู่กันไปด้วยไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามนโยบายท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครน่ะท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนทุกกลุ่มนะคะ ก็ตามมอตโต้ของกรุงเทพมหานครเลยค่ะ
ค่ะ
กรุงเทพมหานครจะเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนได้ยังไงนะคะ ในส่วนของคำว่าทุกคนเนี่ยค่ะคือ
ค่ะ
keyword สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของกลุ่ม
อืม
ผู้พิการนะคะซึ่งก็เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
เราเป็นเมืองหลวง เราเป็นเมืองที่มีโอกาสหลาย ๆ อย่าง โอกาสที่ดีที่สุดของประเทศอยู่ที่นี่
อืมอืม
นะคะแต่ทีนี้ คนที่จะเข้าถึงระบบที่ดีที่สุดเนี่ย บางครั้งมันก็จะต้องเป็นคนที่อาจจะมีโอกาสเยอะทีนี้
อืม
ยังมีคนบางกลุ่มที่โอกาสน้อย เพราะฉะนั้นเป็นกลุ่มที่เราต้องช่วย ต้อง
อืม
ให้เพิ่มการเข้าถึงให้ได้ค่ะ
ค่ะนะคะซึ่งศูนย์บริการทางการแพทย์ทางกรุงเทพมหานครเองเนี่ยนะคะก็ถือว่าจำนวนผู้ป่วยโดยรวม
ค่ะ
กับสัดส่วนของกลุ่มคนพิการถือว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือว่ามีจำนวนมากแค่ไหนคะ
ค่ะ คือจำนวนคนพิการเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะมีอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวนเยอะอยู่แล้ว แต่หน่วยบริการในฐานะที่ตัวเองดูแลในส่วนของโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ
เราก็ได้รับนโยบายตรงนี้มาเพื่อดำเนินการต่อ เราจะมีกลุ่มผู้พิการที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ย การที่เขาจะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยที่สำคัญคือบัตรประจำตัวคนพิการ
อา
ซึ่งการที่จะมีบัตรตัวนี้ได้เนี่ยก็จะต้องอันแรกเลย คุณหมอจะต้องออกใบรับรองความพิการก่อน ว่าเป็นความพิการด้านไหน
อืม
แล้วถึงจะนำไปสู่การทำบัตร
ยื่นขอ
ยื่นขอบัตรประจำตัวคนพิการเพื่อรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ
อืม คนพิการ
ที่รัฐจัดให้
ค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในเมื่อเรามีผู้พิการที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะมาขอใบรับรองแพทย์อยู่แล้ว เราจึงจัดให้เป็น one stop service
อา
เลยสำหรับผู้พิการที่มาใช้บริการนะคะชื่อเต็มๆก็คือศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จนะคะก็เป็น one stop service for person with disability นะคะซึ่งตอนแรกในเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะ
อืม
ยังมีไม่เยอะในช่วงแรกนะคะเราเริ่มแต่ปี 2565
อืม
คือเราต้องร่วมมือกับทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในการจัดเจ้าหน้าที่มาที่โรงพยาบาลเพื่อสามารถออกบัตรคนพิการได้ช่วงแรกออกอยู่ที่3โรงพยาบาลแต่หลังจากนั้นเราเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะก็ดำเนินการต่อมาจนตอนนี้มีครบทุกโรงพยาบาล
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ไปคัดกรองลงทะเบียนนะคะให้คุณหมอรับรองได้ที่โรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานครแล้วก็ได้บัตรเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็อาจจะไม่ทันทีแต่กระบวนการเนี่ย
ก็จะได้ไม่ต้องไปติดต่อัที่อืม
สำหร บผู้พิการที่มาใช้บริการเนี่ยมาครั้งเดียวถ้าคุณเตรียมเอกสารพร้อมนะแต่บัตรอาจจะไม่ได้ออกนาทีนั้นนะ
อื ม ค่ะ
แต่ก็ยังมีขั้นตอนที่ ถ้าตอนนี้เนี่ยมีระบบเข้ามาเซิร์ฟก็จะเร็วขึ้นในช่วงแรกก็อาทิตย์หนึ่งได้บัตรแต่กระบวนการต่อไปที่เราจะช่วยเสริมเนี่ยก็จะทำให้ทันทีคือผู้พิการมารอบเดียว
อื ม ค่ะ
ค่ะ
นะตอนนี้จากเริ่มต้นนะคะมี3จุดก็คือมี3แห่งนะคะสำหรับศูนย์ให้บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service แบบนี้ปัจจุบันมีครอบคลุมมากน้อยแค่ไหนคะ
ครอบคลุมแล้วค่ะครอบคลุมทุกโรงพยาบาลเพราะตอนนี้โรงพยาบาลเราทั้งหมด11โรงพยาบาลนะคะก็กระจายอยู่ตามพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเลย
ทุกๆ อืม ค่ะ
ก็ ตอนนี้ให้บริการมาระยะหนึ่งแล้วนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่เพิ่มอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลค่ะ
อืมเกมถามนิดนึงนะคะว่าบัตรคนพิการเนี่ยคือจะต้องมีเหมือนเลือกโรงพยาบาลเหมือนประกันสังคมไหมคะหรือว่าคนพิการที่ถือบัตรสามารถที่จะไปใช้บริการได้ทุกๆโรงพยาบาลป่วยที่ไหนไปรักษาที่นั่นได้เลยไหมคะคุณหมอ
ถ้าพูดถึงสิทธิประโยชน์เบื้องต้นมันจะมี2ส่วนนะคะก็คือถ้าประกันสังคมก็จะมีบัตรของประกันสังคมคือผู้พิการที่ยังทำงาน
ค่ะ อ๋อ
ก็จะใช้สิทธิประกันสังคมแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ใช้บัตรทอง
อาๆ
ซึ่งบัตรทองเองเขาก็เปิดโอกาสให้สามารถไปใช้บริการโรงพยาบาลไหนก็ได้แต่ขอให้มีการยืนยันว่าเป็นสิทธิผู้พิการจริง
อืมอาๆก็จะอิงกับตัวของบัตรทองแล้วก็บัตรประกันสังคมด้วยนะคะเอาล่ะทีนี้เรามาทำความรู้จักนะคะกับศูนย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
One Stop Service ของกรุงเทพมหานครกันให้มากยิ่งขึ้นนะคะจุดเริ่มต้นก็คืออย่างที่เราบอกนะคะว่าอยากจะให้บริการทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะคะซึ่งจริงๆศูนย์บริการนี้เนี่ยนะเรามีคำว่ารวมบริการให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งเดียวเนี่ยมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
ค่ะในส่วนของบริการเนี่ย ต้องบอกเราเริ่มมาจากคนพิการที่มาใช้บริการเรื่องการตรวจรักษาอันนี้เรื่องที่เราทำอยู่แล้ว
ค่ะ เบื้องต้น
รักษาส่งเสริมสุขภาพนะคะทีนี้พอกระบวนการที่จะต้องเอาไปใช้สิทธิประโยชน์ อันดับหนึ่งเลยคือจะต้องได้ใบรับรองแพทย์ที่ รับรองว่าเขามีความพิการแบบไหนพิการเรื่องการมองเห็นการได้ยินหรือพิการเรื่องการเคลื่อนไหวซึ่งจากใบรับรองแพทย์เนี้ยก็จะนำไปสู่การทำบัตร
อืม
ประจำตัวคนพิการซึ่งอันนี้จะเป็นบทบาทของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาได้บัตรแล้วเนี่ยบัตรนี้จะเป็นตัวที่จะนำไปสู่สิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะที่สำคัญเลยที่จะทำให้ชีวิตเขาดู ทำอะไรได้มากขึ้นเนาะก็คือเรื่องของเบี้ย
อืม
เบี้ยผู้พิการ ซึ่งตรงนี้ปกติเนี่ยก็จะต้องไปขอที่สำนักงานเขต เราเองในศูนย์นี้เราจะดำเนินการในเรื่องนี้ให้เลย ในการ ส่งข้อมูลให้กับทางสำนักงานเขต เพื่อที่จะ ขอเบี้ยให้เขา
ค่ะ
แต่ไม่ได้ว่าได้วันนั้นนะ คือกระบวนการขอเสร็จในวันนั้น
ค่ะ
แต่ว่าเบี้ยได้จะตามมาทีหลังค่ะ
อืม
แต่เขาให้คุณเตรียมเอกสาร
อืม
เตรียมข้อมูลมาให้ครบ
อืมนะคะเรื่องของการคัดกรองตั้งแต่จะขอบัตรคนพิการนะคะ
ค่ะ อืม
เรื่องการรักษาพยาบาลนะคะไปจนถึงเรื่องของการแสดงความจำนงการรับเบี้ยคนพิการ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็รวมถึงสิทธิประโยชน์อื่นๆ
มี ค่ะ
คือ
อืมๆๆ
จริงๆในหน่วยนี้เราก็จะมีการบริการ คือถ้า ผู้มาใช้บริการเนี่ยจะสอบถาม สิทธิประโยชน์ต่างๆ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำด้วย
อืมหลักๆเนี่ยก็คือจะมีกรุงเทพมหานครทำงานร่วมกับทางพมแล้วเรายังมีหน่วยงานอื่นที่เรา
สำนักงานเขต
อ๋อสำนักงานเขตด้วยอืม
อีกอันนึงคือสำนักงานเขต เพราะว่าสำนักงานเขตจะเป็นจุดที่จะทำให้เขาเนี่ยไปเบิกเรื่องของเบี้ย
อืมค่ะนะเรา ดำเนินการมาตั้งแต่ปี65แล้วก็ขยายอย่างรวดเร็วเนอะครอบคลุมทุกโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ระยะเวลาที่ผ่านมาเราได้เห็นถึงการแก้ไขปัญหาที่ทำให้ชีวิตคนพิการดีขึ้นยังไงบ้างคือมี feedback กลับมายังไงบ้างไหมคะ
ค่ะก็ได้รับคำชื่นชมนะคะเพราะว่า ก่อนหน้านี้ต้องถามว่า คนที่มาขอใบรับรองแพทย์เพื่อจะไปทำบัตรเพื่อจะไปรับเบี้ยเนี่ยมันจะมีหลายขั้นตอนทีเดียวเลยแหละ
อืมๆ เออๆ
แล้วแต่ละขั้นตอนน่ะคือผู้พิการปกติจะไปไหนมาไหนก็ลำบากอยู่แล้วเนาะอาจจะต้องนั่งรถเข็นอาจจะต้องมีผู้ช่วยติดตามไปด้วยนะคะแล้วจะค่าใช้จ่ายอีกล่ะแล้วมันหลายหน่วยงานที่มาเกี่ยวข้องกัน
ใช่ค่ะ อืมๆ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็แก้ pain point ตรงนี้คือมาจุดที่เราที่เดียวออกใบรับรองแพทย์แล้วเรามีหน่วย One Stop Service ช่วยประสานกับทางกระทรวงพม.เพื่อที่จะให้ออกบัตรเพราะฉะนั้นคนไข้ก็ไม่ต้องไปกระทรวงพม.ถูกไหมคะแล้วก็เรื่องไปขอเบี้ยนะคะทำเรื่องเพื่อขอเบี้ยเราก็ดำเนินการให้ผ่านทาง
อืม ค่ะ
ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มีอยู่นะคะก็ทำให้กระบวนการในการขอเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วไม่ต้องไปหลายที่
อืม ไม่ต้องไปหลายที่ เออ
จากเดิมไปอย่างน้อย3ที่
เนาะ
ก็ลดเหลือมาที่นี่ที่เดียวจบเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะคือเรียกว่าเป็นหน้าด่านเนี่ยนะคะที่ทำหน้าที่แทนหลายๆหน่วยงานเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่คุณหมอบอกว่าก็จะมีพมเข้ามานั่งทำงานด้วยก็จะคือเราเตรียมบุคลากรส่วนหนึ่งเอาไว้เพื่อรองรับในจุด One Stop Service ตรงนี้เลยเหรอคะคุณหมอ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ตัวของพมก็จะส่งเจ้าหน้าที่มา
ส่งเจ้าหน้าที่มาค่ะ
นะคะตัวของทางกทมโดยโรงพยาบาลเองเนี่ยก็จะมีคุณหมอที่จะออกใบรับรอง
ออกใบรับรองใช่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งที่สำคัญของหน่วยนี้ก็คือนักสังคมสงเคราะห์ของโรงพยาบาล
อาๆๆ ค่ะ
ซึ่งสามารถจะเป็นผู้ที่ประสานงานในหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องสิทธิประโยชน์ถ้าผู้พิการต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถประสานช่วยเหลือได้
อืม อืมค่ะแล้วเมื่อกี้เราเห็นเรื่องของกำลังคนไปแล้วเรื่องของกำลังเทคโนโลยีล่ะคะคุณหมอเมื่อกี้เราเห็นตรงภาพนะ backdrop จะเป็นแบบเหมือนรูปโทรศัพท์มือถือ อะไรเหล่านี้เนี่ยอันนี้สำหรับคนพิการหรือว่าสำหรับเจ้าหน้าที่ในการที่จะประสานงานหลังบ้านกันยังไงคะ
ค่ะก็จริงๆในเบื้องต้นจะเป็นเครื่องมือที่อยู่ที่หน่วยนี้ค่ะคือในหน่วย
อา
One Stop Service สำหรับ เจ้าหน้าที่ที่จะประสานกับทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ คือเดิมเนี่ยถามว่าเราแรกๆทำไมเราต้องแค่3เพราะว่าคนเขาก็ไม่พอนะเขาจะส่งคนมานั่งกับเรา 11 โรงพยาบาลเนี่ยคงจะยาก
ใช่ ทุกที่เออ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเอาเทคโนโลยีมาช่วยค่ะเราก็เข้าไปในเว็บของเขาเรามี password ให้เจ้าหน้าที่ของเราสามารถคีย์เข้าไป
อ๋อ
เพื่อส่งข้อมูลให้กระทรวงพมเลยแล้วกระทรวงพมก็สามารถที่จะลงระบบเพื่อออกเป็นบัตรประจำตัวคนพิการให้เลยในระบบ
อา อื
นะคะแต่ถ้าคนไข้ต้องการบัตรเนี่ยอาจจะนัดมาเพื่อรับอีกทีหนึ่ง
ม
ซึ่งในกระบวนการ ขอคำขอเนี่ยจะเรียบร้อยภายในวันเดียว
อ๋อค่ะคือเจ้าหน้าที่ของกทมทำหน้าที่
ทำหน้าที่แท
เออของ
นคนไข้ไม่ต้องเดินทางไปที่พม.นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการรับเบี้ยในส่วนการรับเบี้ยก็เช่นเดียวกันค่ะเราจริงๆเรากทมกับสำนักงานเขตเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นกทมเหมือนกันทั้งนี้เป็นนโยบายท่านผู้ว่าเลยที่ทำยังไงถึงจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนคนกรุงเทพเพราะฉะนั้นเราก็จะเชื่อมระบบถึงกันในการที่ขอเบี้ยให้เสร็จสรรพเลยนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
ถ้าคนไข้เตรียมข้อมูลพร้อมนะที่สำคัญคือพอรับเบี้ยมันต้องมีทางเข้าเนาะเพราะฉะนั้นหน้าบัญชี
ค่ะ
ธนาคารสำหรับ
เออ
ถ้าเตรียมมาพร้อมเลยเราสามารถคีย์เข้าระบบแล้วก็พอได้เบี้ยปุ๊บเบี้ยเงินก็จะเข้าในบัญชีให้เลย
อืม โอ้ One Stop Service จริงๆ
ใช่ One Stop Service เลยค่ะ
ค่ะคุณหมอเพราะเรานึกภาพเนาะ ทั้งคนพิการทั้งผู้ดูแลต้องหอบหิ้วกันไปแต่ละที่เนี่ยลำบากจริงๆนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเรื่องการเคลื่อนไหวเรื่องการคือผู้พิการหรือว่าคนพิการทุกๆประเภทเนี่ยลำบากหมดนะคะการจะเดินทางการจะไปไหนนะคะมี
ใช่
One Stop Service แบบนี้ก็เรียกว่าณจุดเดียวเนี่ยก็ครบทุกอย่างเลยพร้อมทุกอย่างเลย
ครบทุกอย่างใช่ค่ะ
รวมไปถึงคนดูแลคนพิการด้วยไหมคะคุณหมอคะที่จะทำบัตรผู้ดูแลได้ด้วยไหมคะตอนนี้เราทำได้หรือยัง
ตอนนี้ถ้ากระทรวงพมยังไม่ได้กำหนดตรงนี้เรื่องของผู้ดูแลแต่ถ้าทางกระทรวงพมมีนโยบายตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถดำเนินการโดยใช้เครื่องมือที่มีอยู่ทำได้
อ๋อ ค่ะ อา อาเพราะว่าเรามีเทคโนโลยีที่เป็นการเชื่อมต่อถึงกันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวติดตามถ้าเกิดว่ามีการขยายบริการไปถึงกลุ่มของผู้ดูแลคนพิการอนาคตนี่เห็นภาพว่าเอ๊ะเดี๋ยวโรงพยาบาลในสังกัดกทมจะรับ ยื่นขอสินเชื่อไปด้วยหรือเปล่านะคะคุณหมอ
โอ้ยตอนนั้นเอาไว้ก่อนนะคะสินเชื่อนะ
เอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะครบเกินไป
ค่ะเรายังมีภารกิจอย่างอื่นในการดูแลรักษายังเป็นภารกิจหลักของเราอยู่ค่ะ
นะคะ <laughs> นะคะตัวของเจ้าหน้าที่ในสังกัดกทมเองเนี่ยเราต้องมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะทั้งตั้งแต่การให้บริการรักษาพยาบาลนะคะไปจนถึงเรื่องของการที่จะ ติดต่อประสานงานกับทางพม.กับทางหน่วยงานอื่นๆที่จะทำเรื่องนี้เพื่อคนพิการเนี่ยค่ะเราต้อง train เฉพาะคนเลยไหมคะว่าคุณมาดูแลหน่วย
ค่ะ
One Stop Service ตรงนี้โดยเฉพาะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆ ถ้า คนที่เป็น key จริงๆเนี่ยก็คือคนที่อยู่ประจำตัว One Stop Service นี้ก็จะเป็นนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยให้งานทางด้านเอกสารทางด้าน
อ๋อ ค่ะ
การคีย์ข้อมูลเนี่ยครบถ้วน อีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดที่จริงๆเราอยากประชาสัมพันธ์นะก็คือเราเรียกว่า UMSC ก็คือจะเป็น ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพเวชศาสตร์เขตเมืองหรือ Urban Medicine Service Center อันนี้เราจะมีทุกโรงพยาบาล จริงๆ มันคือถ้าพูดสั้นๆเนาะมันคือ call center ของโรงพยาบาลนั่นแหละ แต่มันทำมากกว่า
อ๋อ
call center คือเราปรึกษาปัญหาทางด้านสุขภาพได้ทุกเรื่องเลย โดยผ่านจาก UMSC ของโรงพยาบาล
ค่ะ
ถ้าจะเข้าไป UMSC ของแต่ละโรงพยาบาลเข้าไปที่ RiskMap ของกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ
search ไปใน Google ได้เลยค่ะ แล้วก็จะขึ้นว่าแต่ละโรงพยาบาลมี UMSC มี add LINE นะคะ เพื่อที่จะสอบถามปัญหาทุกเรื่อง
อืม
นะคะ สมมติว่าจะมีการ มาใช้บริการเมื่อไหร่ อย่างเมื่อต้นชั่วโมงพูดถึงเรื่องวัคซีนถามได้นะคะแล้ว
<chuckles> ใช่ค่ะ
ผู้ใช้บริการที่จะ มีการส่งต่อระบบส่งต่อระหว่างศูนย์บริการสาธารณสุขกับโรงพยาบาลก็ใช้ช่องทางนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็เราเรียกสั้นๆเป็นที่เข้าใจง่ายๆ
อืม
ก็คือโรงพยาบาลออนไลน์
อ๋ออุ๊ยอันนี้ดีค่ะ
ก็คือทุกเรื่องของโรงพยาบาลที่จะช่วยประชาชน
มีทั้ง LINE ด้วยแล้วก็เบอร์
มี
call center ด้วยคือจะคุยแบบไหนก็ได้
ค่ะ ได้ มีเจ้าหน้าที่แอดมินดูแลอยู่ตลอด
อืมๆ
24 ชั่วโมง ซึ่งนี้ก็จะสามารถเชื่อมกับทางOne
อ๋อ
Stop Service สำหรับดูแลผู้พิการด้วย
อืม add LINE เนี่ยนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ยเป็น LINE Official ดูดีๆนะคะเนี่ยแหละค่ะซึ่งตัว ชื่อของ LINE ที่จะ add จริงๆในหน้าจอน่าจะเดี๋ยวหมายถึงว่าในหน้าจอของเว็บไซต์จะมี QR code ให้สแกนได้สะดวกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่นะคะคือปรึกษา
ใครสะดวกโรงพยาบาลไหนก็สามารถเข้าไปได้เลย ถ้าในภาพจะเห็นอันนี้เราภาพเราขึ้นจอใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่าง UMSC จะมีเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง
โอ้โฮ
เนี่ยค่ะ
เออๆๆ24ชั่วโมงนี่ถือว่า มีคนไข้หรือว่าคนพิการติดต่อมาเยอะจริงๆไหมคะคุณหมอ24ชั่วโมง
24 ชั่วโมงมีคนไข้
ทำไมเราต้อง 24ชั่วโมง
ก็เพราะทางด้านการแพทย์มันมีเรื่องฉุกเฉินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ
อื
เวลาเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ย
ม เอออันนี้คนไม่รู้ว่ากทมก็มีรองรับตรงนี้ด้วย
ค่ะ
อาๆๆๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องมีคนแต่ว่า หลังเที่ยงคืนคนอาจจะน้อยหน่อย
อา
คนน้อยหน่อยแล้วก็จะแต่เราจะสามารถให้ข้อมูลทิ้งเอาไว้ได้อันไหนที่เร่งด่วนเรากรองแล้วว่าเร่งด่วนเราประสานงานทันทีได้เลย
อืมๆ
เราประสานกับทางศูนย์เอราวัณนะคะกรณีเคสเจ็บป่วยฉุกเฉินหรือถ้าเร่งด่วนแต่ไม่ฉุกเฉินโรงพยาบาลตอนนี้เรามีมอเตอร์แลนด์ที่เข้าถึงพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือได้ด้วย
ค่ะ อืมคือไม่ต้องออกมาเข้าไปหาเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ
แต่เราต้องผ่านการประเมินด้วยนะคะเราคงไม่ใช่ว่าโทรมาทุกเคสเราจะไป
อาๆ ไป
เชิงรุกทั้งหมดไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ นะคะเบอร์นี่เป็นเบอร์อะไรคะหมายเลขคุณหมอ
คือจริงๆถ้าตัวเบอร์กลางเนี่ยมันจะมีแต่ EMS คือฉุกเฉิน
ค่ะ
1669อันนั้นคือของศูนย์เอราวัณนะคะ
อ๋อ ค่ะ แต่ถ้าจะติดต่อ
แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลเลยเพราะบางคนเนี่ยจะรู้ว่าตัวเองอยู่ใกล้โรงพยาบาลไหน
อืมๆ
สนใจโรงพยาบาลนั้น เฉพาะเนี่ยแล้วไม่ได้ว่าเป็นเคสฉุกเฉิน อันนั้นสามารถถามบริการต่างๆเนี่ยก็จะเข้าไปที่
ค่ะ
add LINE ของโรงพยาบาลหรือ UMSC ของโรงพยาบาล
อืม
คืออันนี้เราช่วยลดภาระของฉุกเฉินด้วย
อยู่ อาๆ
เพราะไม่งั้นบางทีเคสฉุกเฉินเนี่ยเราจำเป็นต้องไปใช้กับฉุกเฉินจริงๆเพราะฉุกเฉินมันมีเวลาแค่8นาทีถ้าเอาทุกเรื่องเข้ามาเนี่ยฉุกเฉินจะทำงานไม่ทัน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น UMSC ก็จะเป็นอีกหน่วยหนึ่งที่มารองรับ
อืมๆ
กลุ่มที่ไม่ฉุกเฉิน
ค่ะ
ค่ะ
UM S UMFC
UMSC
นะคะ
Urban Medicine Service Center
อื
ค่ะ
มๆๆอันนี้เราได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ
ค่ะมีประชาสัมพันธ์อยู่ในเว็บไซต์ของกรุงเทพมหานครของโรงพยาบาลในสังกัดสำนักการแพทย์ค่ะ
อืมๆเมื่อกี้เราเห็นมีเป็นวิดีโอคอลด้วยคุณผู้ชมอย่างที่คุณหมอบอกว่าเป็นเหมือนโรงพยาบาลออนไลน์
ค่ะ
ก็คือเหมือนถ้าเป็นคนพิการเนาะหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงบางท่านเป็นผู้สูงอายุเดินทางมาลำบาก
ค่ะ
ก็คือคุยกับคุณหมอผ่านทาง medicine ออนไลน์อย่างงี้ได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะมีคุณหมอด้วยมีคุณหมอออนไลน์ด้วยเป็น telemedicine ในกรณีที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลจากคุณหมอเพราะตอนนี้เรามีแอปหมอกทมซึ่งเชื่อมต่อในเรื่องของระบบการดูแลทางไกล
เออ อื
นะคะเพราะฉะนั้นจะมีคุณหมออยู่เวรด้วยนะคะ
ม ค่ะโอ้โฮทุก
นอกจากนี้มีอันนึงที่เกี่ยวกับผู้พิการคือรถรับส่งผู้พิการ
อาๆๆ
เราก็มีบริการตรงนี้อยู่นะคะก็คือในแต่ละโรงพยาบาลแต่ว่าตอนนี้เรายังโฟกัสเฉพาะคนที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลนะที่จะมาขอให้โรงพยาบาลนี้ออกรถไปรับแต่ถ้าจะให้รับไปส่งที่อื่นเนี่ยเรายังไม่ส่งนะคะคือส่งเข้าโรงพยาบาลเท่านั้น
อืม ค่ะ ค่ะ อาๆ โรงพยาบาลในสังกัดของกทม
ในโรงพยาบาลของเราใช่ค่ะ
นะคะแต่ก็อย่างที่บอกว่าต้องอาจจะต้องมีการแจ้งคิวต้องจองคิวกันเอาไว้ก่อนเพราะว่าคุณมีใบนัดอยู่แล้วถ้าเกิดต้องเป็นแบบรักษาแบบต่อเนื่อง follow up ว่าจะคุณหมอนัดตรวจทุก3เดือน
ประสานก่อน ใช่ ใช่ค่ะ ต่อเนื่อง
เห็นว่าบริการนี้เนี่ยคนใช้บริการเยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็มีอยู่ค่ะ <laughs> แล้วตอนนี้ที่สำคัญนะจะบอกว่าบริการเนี้ยเราเริ่มก่อนกทมเริ่มแล้วแล้วตอนนี้สปสช.เนี่ยเห็นข้อมูลของเราก็ให้ความสำคัญนะคะตอนนี้เขาเริ่มที่จะมีระบบในการเบิกจ่ายให้กับทาง
มีคน ค่ะนะคะ อา
หน่วยงานอื่นๆที่เข้ามาสมัครกับทางสปสช.
ค่ะ
ก็ทราบว่าตอนนี้มีบริการของหน่วยงานนอกจากโรงพยาบาลของเราด้วยค่ะ
อืมนะคะอะจากนี้ไปนะคะในส่วนของศูนย์เองนะคะแล้วก็ตัวคุณหมอเองเนี่ยอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคนพิการนะคะจากที่ศูนย์แห่งนี้เริ่มดำเนินการอย่างเต็มรูปแบบอย่างไรบ้างคะคุณหมอคะ
ค่ะ ตอนนี้เราตั้งเป็นศูนย์แล้วเนี่ยก็คิดว่าศูนย์นี้ก็คงต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อไประบบของข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะเราจะเอาข้อมูลนี้ไปใช้ทำอะไรก็ได้มีแดชบอร์ดที่จะเอามาใช้สู่การพัฒนานะคะนอกจากนี้เนี่ยก็
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คิดว่าเรื่องของคนพิการไม่ใช่เรื่องที่ใครคนใดคนหนึ่งจะทำนะคะคงต้องเป็นความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนนะคะภาครัฐเองอาจจะดูในเรื่องของนโยบายเรื่องของการ
ค่ะ
ปรับกฎระเบียบต่างๆเพื่อรองรับภาคเอกชนเองก็น่าจะมีส่วนมาสนับสนุนเพราะว่าจริงๆภาครัฐเองทรัพยากรที่มีอยู่อาจจะมีจำนวนหนึ่งแต่ถ้าภาคเอกชนมาร่วมด้วยอย่างเช่นยกตัวอย่างรถรับส่งคนพิการเดี๋ยวนี้ก็ทราบว่ามีเอกชนหลายรายเข้ามาช่วยมาเสริม
อืม
แต่ก็ถ้าเอกชนเข้ามาทำก็อาจจะมีค่าบริการบ้างแต่ค่าบริการก็คงจะต้องมีค่าบริการที่เป็นธรรม นะคะเพื่อให้เกิดการเข้าถึงได้ง่ายนะคะ
ค่ะ อืมนะคะก็ความสะดวกสบายและความเท่าเทียมนะคะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนในสังคมนะคะเพราะว่ามันก็จะเป็นการเปิดโอกาสถ้าเกิดว่าสุขภาพดีได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีเขาก็มีโอกาสที่จะดูแลตัวเองพึ่งพาตัวเองได้
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วก็จะได้พัฒนาประเทศชาติให้ก้าวไปด้วยกันได้เนี่ยนะคะสุดท้ายอยากจะให้คุณหมอนะคะฝากถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปถึงบทบาทที่ทุกฝ่ายเนี่ยสามารถที่จะมีร่วมกันในสังคมได้ค่ะคุณหมอ
ค่ะก็อย่างที่เรียนว่างาน ดันทางการในการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนเนี่ยคงไม่ใช่เป็นใครคนใดคนหนึ่งนะคะคงจะต้องเกิดจากความร่วมมือกันทุกส่วน
ค่ะ
ในตัวผู้พิการเองก็ต้องแสดงศักยภาพให้เต็มที่ ผู้พิการอาจจะไม่เลือกไม่ได้ในบางเรื่องนะคะศักยภาพบางอย่างอาจจะหย่อนไปแต่ว่าศักยภาพที่มีอยู่ก็ต้องใช้ให้เต็มที่ทางกทมเองก็มีระบบในเรื่องของการรับสมัคร
ค่ะ
ผู้พิการเข้ามาสู่ระบบราชการด้วยนะคะแล้วก็ภาครัฐก็จะต้องไปปรับเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อสามารถดึงศักยภาพของผู้พิการมาใช้ประโยชน์ได้จริงให้เขาอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี
อืม ค่ะ
ภาคเอกชนก็ต้องมาช่วยกันเพิ่มบริการต่างๆมากขึ้นภาคประชาชนเองที่สำคัญก็คงจะต้องปรับทัศนคติว่าผู้พิการไม่ใช่คนที่ทำอะไรไม่ได้แต่ผู้พิการมีศักยภาพในบางเรื่องแต่เราจะต้อง
อืม
ให้เขาได้มีโอกาสแสดงศักยภาพแล้วก็เปิดใจที่จะยอมรับเพราะทุกคนมีศักดิ์ศรีมีศักยภาพเหมือนกัน
ค่ะ
ในแต่ละด้านซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันค่ะ
อืมนะคะตัวศูนย์เองล่ะคะมีคุณผู้ชมถามเข้ามาว่าในอนาคตเนี่ยนะคะเราจะมีการขยายหรือว่าต่อยอดศูนย์ในลักษณะนี้ไปในแนวทางไหนบ้างทั้งในแง่ของพื้นที่นะคะหรือว่าเรื่องของรูปแบบการให้บริการเนี่ยค่ะคุณหมอ
ค่ะในส่วนของตัวศูนย์เองเนี่ยเนื่องจากเบสของเราอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นในหน่วยบริการของเราเราก็บริการให้เต็มที่นะคะแต่ก็ทราบว่าหน่วยงานอื่นๆของกรุงเทพมหานครเองก็มีบริการด้วยอย่างเช่นสำนักอนามัยเองก็ช่วยเรานะคะลงพื้นที่ในการประเมินความพิการแล้วก็ออกใบรับรองแพทย์ถึงพื้นที่ด้วยแล้วก็จะประสานกับเราในการเข้ามาออกบัตรคนพิการ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็คิดว่าระบบข้อมูลที่เราจะต้องติดตามประเมินผลแล้วก็เป็นแดชบอร์ดเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ ในส่วนอื่นๆด้วยไม่ว่าจะ สำนักพัฒนาสังคมในเรื่องของการฝึกอาชีพ
อืม
ที่จะทำให้ผู้พิการเนี่ยสามารถยืนอยู่ในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่ะ
ค่ะนะคะส่วนเรื่องของ กิจกรรมนะคะหรือว่าสิ่งที่กทมจะทำให้กับประชาชนหรือว่าตัวของคนพิการเองเรามีอะไรในระยะเวลาใกล้นี้ไหมคะมีอบรมมีไปออกค่ายฉีดวัคซีนหรืออะไรแบบนี้ไหมคะ
อ๋อก็อย่างจริงๆตอนนี้เนี่ยเรากทมเรามีโครงการตรวจสุขภาพล้านคนอยู่แล้วจริงๆเราไม่จำกัดเลยว่าจะเป็นใครก็ได้มาตรวจได้ตลอดเลยทั้งที่
อา
ปีที่ผ่านมาเราตรวจสุขภาพไปได้ 800,000 กว่ารายนะคะคนในกรุงเทพที่มาตรวจสุขภาพกับเราปีนี้เนี่ยเรา
อืม
ในฐานะโรงพยาบาล กับศูนย์บริการสาธารณสุขด้วยนะคะเรามี Wellness Clinic
ค่ะ
สำหรับมาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลด้วย ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขด้วยนะคะแล้วให้บริการในวันหยุดด้วยนะคะ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เกมได้ยินเหมือนกันและเกมก็สงสัยว่าอย่างเกมเองสามารถจะ walk in เข้าไปได้เลย
ได้เลยค่ะ
ถือบัตรไม่ต้องถือบัตร
ถือบัตรประชาชน
ถือบัตรประชาชนเท่านั้นเป็นคนไทยถือบัตรประชาชนเท่านั้น
เป็นคนไทยสามารถเข้ามาตรวจสุขภาพได้เลย
ตรวจสุขภาพมีอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ตรวจสุขภาพนี่เราตรวจเลือดที่เป็นพื้นฐานเลย
โอ
เบาห้วานไขมันค่าตับค่าไตนะคะนอกจากนั้นยังมีเอ็กซเรย์ปอดตรวจคลื่นหัวใจครบเลยนะคะ
อ๋อต้องลงทะเบียนไหมคะ
คือถ้าลงทะเบียนเราจะมีสามารถลงก่อนก็จะไวขึ้นแต่ถ้ามาหน้างานก็ลงทะเบียนหน้างานได้ขอให้มีบัตรประชาชนใบเดียวมา
อืมๆ
ที่สำคัญคือตรวจเสร็จแล้วคุณไม่ต้องรอฟังผลนะเพราะว่า
ค่ะ ส่งไปให้ที่บ้าน
กทมเรามีแอปหมอกทม
อ๋อ
ผลจะส่งให้ถึงมือถือคุณเลยแต่คุณเข้ามาแล้วคุณต้องโหลดนะต้องโหลดแอปหมอกทมและต้องใช้จริง
ค่ะ แย่แล้วคุณหมอพูด
มีหรือยังคะ
ยังไม่มีเลยค่ะ
งั้นต้องไปทำไปโหลดแล้วค่ะ <laughs>
แล้วปกติเนี่ยไปดูราคาตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยที่คุณหมอบอกว่าตรวจพื้นฐานเนี่ยแค่เนี้ยก็เป็นหลักพันแล้วนะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าไป walk in
กทมให้บริการฟรีค่ะแล้วช่วงเดือนนี้เดือนกรกฎาเนี่ยเดี๋ยวถือโอกาสโชว์เลยดีไหม
<laughs> ค่ะ
<laughs> เราไปตรวจสุขภาพเราได้รับความร่วมมือจากทางห้างเซ็นทรัล เราจะมีตรวจสุขภาพในห้างเซ็นทรัลเดือนนี้ทั้งเดือนเลยค่ะเป็นพอดีเป็นเดือนเฉลิมพระเกียรติด้วยเนาะ
ค่ะ อ๋อใช
ทางเซ็นทรัลก็เปิดพื้น่ที่ให้เราไปตรวจสุขภาพวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ มีหลายๆที่เลยค่ะไม่ทราบถ้าทีมงานหาขึ้นได้ก็ขึ้นโชว์ได้เลยนะคะ
อืม ค่ะจะต้องใช้ word ว่าอะไรดีคะจะใช้คำค้นหาว่ายังไงดีคะอาจารย์
ตรวจสุขภาพล้านคน
ตรวจสุขภาพล้านคนซึ่งก็จะเป็นเดือนกรกฎาคมนี้นะก็จะไปตามห้างสรรพสินค้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างเครือเซ็นทรัล
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เชิญได้เลย
ค่ะตอนแรกเข้าใจว่าโอ้ก็แค่คงจะวัดความดันเฉยๆล่ะอาจจะแค่วัดไข้เฉยๆล่ะอ้าวปรากฏว่าที่ตรวจสุขภาพเนี่ยมีตรวจเลือดด้วย
ใช่ค่ะตรวจเลือดนี่เป็นหลักเลย
นะคะมีเอ็กซเรย์ปอดด้วย
ถูกต้องค่ะ
อืมดีค่ะคุณหมอ
แล้ว ถ้าคนที่เป็นเบาหวานเรามีตรวจจอประสาทตาให้ด้วย
อ๋อ ลองปรึกษากันได้นะคะโทรไปถามที่ไหนได้บ้างคะคุณหมอคะ
เข้าไปที่ Risk Map ของกรุงเทพมหานครมันจะมีกำหนดการขึ้นเลยค่ะ
อา
ไม่ต้องโทรถามเลยเปิดดูได้เองเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลของกรุงเทพมหานครเป็น Open Source
ค่ะ
Search เข้าไปเลยค่ะว่าเดือนนี้มีตรวจสุขภาพที่ไหนบ้างที่ห้างไหนวันไหน
อืม
มีหมดเลยค่ะ
อืมๆๆ แต่ถ้าไม่ใช่เดือนนี้เราสามารถเข้าไปในทุกๆโรงพยาบาลในสังกัดกทมได้ไหมคะ
ได้ค่ะคือจริงๆเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนพิเศษที่ทางเซ็นทรัลมาร่วมกับเรา
แต่ถ้าโดยปกติ
แต่โดยปกติจริงๆเราตรวจมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
ที่โรงพยาบาลของเรา
ที่โรงพยาบาลสำนักอนามัยเองศูนย์บริการสาธารณสุขก็ลงพื้นที่ชุมชนด้วยตามห้างเนี่ยคือจริงๆมันก็จะมีห้างอื่นด้วยเนาะก็จะมาเป็นระยะแต่ถือว่าเดือนนี้ค่อนข้างเยอะคือทุกอาทิตย์
11 แห่ง อ๋อ อา อาเฉลิมพระเกียรติ
ใช่ค่ะ
พระองค์ท่านด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงหลังจากนี้เนี่ยนะคะคงจะมีคนไปติดต่อศูนย์เยอะแยะไปหมดเลย
<laughs> เชิญเลยค่ะ ไหนๆเราไปออกหน่วยแล้วเราต้องการปริมาณเยอะๆมาตรวจกันเลยค่ะ
ยังไม่ถึงล้านคนใช่ไหมคะ
ยังค่ะไปได้มาได้เรื่อยๆเลยค่ะ
ไปได้นะคะยังไปได้ เออดีล่ะคุณผู้ชม
<laughs>
หามานานแล้วว่าจะถามตั้งนานแล้วนะคะวันนี้ได้พูดคุยกับคุณหมอพอดีเลยนะคะอ่ะนั่นก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะแพทย์หญิงเลิศลักษณ์ลีลาเรืองแสงผู้อำนวยการสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราแบบนี้รวมไปถึงให้ข้อมูลดีๆไปถึงคนพิการด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ายังมีข่าวสารและเรื่องราวดีๆมาฝากคนพิการเหมือนเดิมเลยนะคะครู่เดียวค่ะ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทำสร้าง เพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์